และร้านนี้ก็คือร้านเครปแม่แจ่มนะครับ อยู่หน้าเซเว่นเป็นประจำตรงข้ามสถานีตำรวจ เอ๊ะ มีวัยรุ่นมาด้วย ครับ เครปญี่ปุ่นของแม่แจ่มนะครับ สิบบาท